Morning ค่ะเพื่อนๆทุกคนของแคท เช้าวันนี้แคทจะทำปลาแซลมอนทอดน้ำปลาแล้วก็ข้าวผัดกระเทียมใส่บาตรนะคะ วัตถุดิบเตรียมน้อยแล้วก็ทำง่ายมากๆเลยนะคะ เรามาดูวัตถุดิบและวิธีทำค่ะ แคทจะมีปลาแซลมอนขนาดฝ่ามือนะคะ แพ็คหนึ่งหกสิบเก้าบาทซื้อที่ Max Value นะคะ ตัดเอาก้างออกแล้วหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ใช้น้ำปลาตาปลาหมึกสองช้อนโต๊ะนะคะ ยี่ห้อนี้เอ่อมันจะไม่เค็มโดดนะคะ เวลาเรามาทำกับข้าวนะคะ รสดีหนึ่งช้อนชาค่ะแล้วก็พริกไทยป่นนะคะ ขยำให้เข้ากันนะคะ เบาๆ คลุกเบาๆนะคะ เสร็จแล้วแช่ไว้ในตู้เย็น หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ แค่นี้เราก็จะมาชุบแป้งทอดได้เลยนะคะ แต่นะคะของแคทนะคะ หมักทิ้งไว้ข้ามคืนเพื่อที่จะมาทำตอนเช้านะคะ นี่แป้งทอดนะคะ จะเวลาเราทอดเราต้องคลุกแบบบางๆนะ ในเมื่อมีเวลาอยู่นะคะ แคทก็จะทำข้าวผัดกระเทียมด้วย ซึ่งข้าวผัดกระเทียมก็จะมีข้าวสวยแช่เย็นหนึ่งคืนนะคะ กระเทียมสับ แครอทสับ เนยผัด ต้นหอมซอย น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็แม็กกี้เล็กน้อยนะคะ โดยเราจะเอาแป้งนะคะ นี่ไปคลุกบางๆแบบนี้นะคะ แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ ส่วนนะคะ น้ำราดนะคะ ก็จะมีน้ำมันงานะคะ น้ำปลา น้ำเปล่านะคะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ น้ำราดนะคะ ตอนนี้นะคะ ไฟร้อนแล้วนะคะ แคทจะเอานะคะ ปลาแซลมอนที่คลุกแป้งบางๆนะคะ ไม่ต้องผสมน้ำนะ เอาไปทอดนะคะ ทิ้งระยะห่างในการทอดนะคะ ไม่ให้เขาติดกันนะคะ แล้วก็พอเขาสุกเป็นด้านๆแล้วค่อยกลับนะคะ หลังจากเสร็จแล้วทอดเสร็จแล้วนะคะ แคทก็จะมีถ่ายน้ำมันออก มีน้ำมันไว้ในกระทะประมาณสองช้อนโต๊ะนะจ๊ะ เอาน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ ใส่ลงไปนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าน้ำตาลปี๊บก็ประมาณลดลดปริมาณลงมาหน่อยนะคะ ตอนนี้แคทก็เติมน้ำอุ่นลงไปนะคะ เพื่อให้น้ำตาลทรายเขาละลายนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ แคทก็จะใส่น้ำปลานะคะ น้ำปลา สามสี่ ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปนะคะ น้ำปริมาณนะคะ นิดเดียวนะคะ เพราะว่าแคทจะใช้แค่ราดที่สองที่นะคะ ถ้าเราใช้ปริมาณเยอะน้ำปลาเราจะต้องเยอะกว่านี้นะ เสร็จแล้วแคทจะเติมน้ำมันงาเล็กน้อยนะคะ เหยาะสองเหยาะได้มาแล้วนะคะ แบบนี้จ้ะ อันนี้น้ำราดนะคะ อ่า เรามาดูข้าวผัดส่วนของข้าวผัดนะคะ แคทจะตั้งกระทะนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะ ใช้เนยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ผัดกับกระเทียมสับนะคะ และแครอทให้หอมนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอานะคะ ข้าวสวยแช่เย็นลงไปนะคะ แคทจะบอกก่อนว่าแคทก็ผัดเผื่อตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าผัดทีเดียวนะคะ แต่ในคลิปก็จะเห็นเป็นถ้วยเดียว แต่จริงๆแคทผัดสองถ้วยนะคะ จะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายปรุงรสสักนิดนึงนะคะ ตามด้วยนะคะ จะเป็นซีอิ๊วขาวหรือว่าจะเป็นแม็กกี้สักนิดนึงก็ได้นะคะ เรียบร้อยนะคะ ตบท้ายด้วยต้นหอมซอยนะคะ เราก็จะได้แล้วนะคะ ทั้งข้าวผัดกระเทียมนะคะ แล้วก็ปลาแซลมอนทอดน้ำปลานะคะ ก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะคะ ส่วนน้ำราดนะคะ แคทยังไม่ราดตอนนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะแยกใส่กล่องลงไปนะคะ เดี๋ยวมันจะทำให้ปลาไม่กรอบนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์ทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ รวยๆ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ